วันนี้ก็มาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญเสมา รุ่นแรก หลวงปู่มหาเจิม องค์ก็ไม่ใหญ่ องค์เล็กๆ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ดี ถ้าไปเลี่ยมก็คงจะ พอดี ไม่ใหญ่เกินไป เนี่ยก็องค์นี้ก็หลวงปู่มหาเจิม ปัญญาพโล วัดสระมงคล อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เรียกว่ารุ่นหนึ่ง รุ่นที่กำลังโด่งดัง ที่เขาไปลองของกันนะนะ ก็ไม่รู้ว่าจริงแท้ ประการใด อันนี้ก็ได้มาหนึ่งเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญทองแดง สภาพก็ตามที่เห็น กล่องก็จะไม่ชัดหน่อยนึง อืม ด้านหลังก็จะเป็นรูปพญานาคแล้วก็เป็นอัฐบริขาร ก็เป็นเหรียญเล็กๆ ก็แนะนำเพื่อนสมาชิกที่สนใจ สะสมพระเครื่อง เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ เนี่ยตัวนี้ก็กล่องที่ให้มาก็ ครบรอบเก้าสิบปี และนี่ก็ สำหรับ วันนี้ก็อยู่ประมาณพันกว่าบาท พันสองพันสามประมาณนี้ เหรียญก็ไม่ได้ราคา ถูกเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้สูงมาก ก็สามารถที่จะหา เช่าบูชาได้แต่ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะ ยาก ก็แนะนำสำหรับเพื่อนสมาชิกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่น ขอบคุณมากที่รับชม